ครับสวัสดีท่านผู้ชมกันอีกหลาย ๆ ครั้งครับสำหรับวันนี้นะฮะ เอ่อไม่ได้หายไปไหนนะครับกับรถที่เพิ่งเคลือบเออเพิ่งขัดเมื่อวานเพิ่งติดอยู่กันเมื่อวานนะฮะก็เป็นรถ Mini Cooper S นะครับปี สองพันห้า นะครับสำหรับรถที่มีอายุนะครับมีประสบการณ์อย่างนี้นะครับเอ่อริ้วรอย มีตาม ปีมีตามรถแน่นอน นอกจากที่จะมีริ้วรอยแล้วเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าคราบตะกันสิ่งที่ท่านเห็นอยู่ณตอนนี้นะครับ เราคือใช้วิธีการ steam นะฮะเพื่อให้คราบตะกันเนี่ยตามร่องที่ไม่สามารถเครื่องขัดไม่สามารถเข้าไปได้ถึงเนี่ยใช้ตัวนี้นะครับ เพื่อให้คราบตะกันเนี่ยออกมาได้อย่างง่ายขึ้นนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับรถนะครับที่มีอายุอย่างนี้นะครับถึงเราจะขัดเงาขนาดไหนก็ตามนะฮะแต่ถึงแม้ว่าในคราบตามร่องต่างๆเรายังไม่ได้เคลียร์หรือไม่ได้เอาออกเนี่ยรถจะดูเก่าทันทีนะครับซึ่งตอนนี้นะครับเราเคลียร์กันระดับหนึ่งแล้วนะครับสำหรับ Mini Cooper S นะครับคันนี้ยังไม่ได้เคลือบนะเรากำลังจะเริ่มเคลือบอยู่เร็วๆนี้แต่ว่าตอนนี้ของเอาคราบตะกันออกก่อนไม่ว่าจะเป็นขอบตรงไหนก็ตามนะฮะรถพวกนี้มันจะมีตามขอบนะครับเนี่ยพวกตามขอบพวกนี้เนี่ยพวกตามขอบพวกนี้ มันจะมีอยู่ถ้ารถเก่าๆมันจะเป็นคราบตะกัน ตอนนี้เราออกไปหมดแล้วนี่นี่หมดแล้วดิ รอบยังฝั่งนี้ตรงนั้นยังไม่หมดนะมีตรงมีแค่ตรงนี้นะฮะนี่ตรงนี้เดี๋ยวเราพาไปดูตรงนี้เราออกแล้วนะสังเกตนะเอาออกแล้วนะโดยที่ไม่มีการขัดเพราะว่ายังไงในร่องเนี้ยในร่องพวกเนี้ยเครื่องขัดไม่สามารถลงเข้าไปได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าทำยังไงให้รถมันดูใหม่นี่นี่มาดูดีๆนะครับมันจะมีคราบตะกันอยู่เห็นไหม คราบตะกันพวกนี้นะครับรถจะขัดจะเงาขนาดไหนมันก็ทำให้รถดูเก่าได้ทันทีเลยนะครับเห็นไหมเดี๋ยวมาดูตรงนี้มาดูตรงนี้นะครับ เห็นป่ะนะมันโฟกัสป่ะ จุดเล็กๆน้อยๆนะครับที่ทำให้รถดูเก่าถึงแม้ว่าจะเคลือบแก้วไปแล้วก็ตามก็คือไอ้สิ่งพวกนี้นะครับผม ปกติเราจะทำ ใน step super coat นะ ถ้าใน step ปกติทั่วไปเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีไม้ให้เราทำอย่างนี้เท่าไหร่ นะครับเพราะว่าพูดตรงๆเลยนะสำหรับรถอายุเยอะๆนะไม่ได้มีมาบ่อยๆหรอกที่ความรักรถของลูกค้าที่จะมาทำเคลือบแก้วใหม่เงี้ยทุกคนบอกว่ารถของเขาเงาสะอาดอยู่แล้วแต่ได้ค่าเข้ามาในห้องนี้จะรู้ว่าผมสามารถทำให้มันเงาและสะอาดและมันมีค่ามากกว่าเดิมได้นะครับเห็นไหมมันจะมีคราบตะกันเหล่านี้นะครับถ้าเราเอาออกได้ถูกวิธีนะครับรถก็จะไม่เสียหายด้วยนี่ดูดีๆนะเห็นไหมตรงโลโก้เห็นนะตรงขอบโลโก้พวกนี้นะครับมันจะมีอยู่นะครับ มาทดสอบให้ดูข้างหลังหน่อยได้ไหมอ่ะ ในตอนตรงเอามามามาทำมาดูข้างหลังให้หน่อยอย่างเนี้ยตรงคำว่า Cooper S นะครับเห็นไหมทุกคนจะเห็นนะว่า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 มันจะมีคราบตะกันอยู่ข้างในเราจะไม่สามารถขัดมันได้เลยนะเราเอาเครื่องมืออะไรบนโลกนี้มาขัดไม่ได้ไม่มีทางนะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับเราเอาตัวนี้ขัดให้ดูนะ แป๊บนึงออกเดี๋ยวขอขอโฟกัสก่อนเอามาตรงนี้มาตรงนี้อ่ะ เอาตรงนี้อ่ะลองทำให้ดูนะครับตรงตรงตัว E ก็ได้ตรงตัว E ก็ได้ โอ้เข้าใกล้มากไม่ได้ สั่นเหลือเกิน เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับนี่ครับ เห็นตัว E ป่ะสาดขึ้นนะดูตัว S ดูตัว S นี่นะครับ นี่โอเคชักขึ้นมาให้ดูหน่อยจุดก่อนเห็นสังเกตไหมมันสะอาดขึ้นโดยที่เราไม่ต้องใช้มือขัดนะครับเนี่ยรายละเอียดเราอย่างนี้นะครับเราจำเป็นจะต้องทำก่อนที่เราจะเคลือบเข้าไปเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้รถดูใหม่นะครับ บางทีลูกค้าก็ไม่ได้เห็นหรอกขั้นตอนเหล่านี้นะครับไม่ได้เห็นว่าเราทำหรอกแต่ว่ามันจำเป็นจริงๆมันจำเป็นจริงๆที่จะต้องทำนะครับในบางเวลาในบางคัน รถเล็กกว่า รายละเอียดน้อยกว่านะครับจะบอกว่า มันไม่ใช่อย่างที่ทางท่านลูกค้ารู้นะฮะรายละเอียดเนี่ยมันตัดสินด้วยที่ตัวร้านนะว่ามันจะมีมากจะมีน้อยยังไงนะครับขึ้นอยู่กับอายุของมันบางคนดูรถแล ดูแลรถดีแต่ก็อาจจะดูแลแบบผิดวิธีก็มี ทุกคนรักรถหมดครับแต่วิธีการดูแลรถเนี่ยที่แตกต่างกันนะครับทำให้รถน่ะมันมีค่าแตกต่างกันตามราคาของรถนั้นนะฮะสาเนี่ยในจุดๆต่างๆนะทั้งหลายตรงนี้ยังไม่หมดนะ ก็ยังมีอยู่เล็กๆน้อยๆเดี๋ยวคันนี้จะเริ่ม ทำให้เรียบร้อยทั้งหมดก่อนนะครับเดี๋ยวคันนี้เราจะเปิดฝาเครื่องให้ดูข้างในกันนะครับตอนนี้ไม่รู้ว่าล้างห้องเครื่องไปยังเช็ดห้องเครื่องไปยัง เดี๋ยวรู้ <laughs> เปิดฝาเครื่องก่อนนะครับคันนี้นอกจากนะเราจะโชว์ในเรื่องของ การทำความสะอาดในร่องแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาโชว์กันในห้องเครื่องด้วยว่าคันนี้ ได้ยินมาว่าแรงนักแรงหนานะฮะว่าทำอะไรไปบ้างนะครับรถปี สองพันห้า นะครับก็อย่างที่ท่านเห็นนะภายใต้ห้องเครื่องที่มีความอัดแน่นของเครื่องยนต์นะครับมีทั้ง ยันนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับรถแรงอย่างนี้ต้องมีสิ่งนี้ไว้ครับเพื่อให้ ป้องกันอันตรายนอกจากสายเบลต์และและเบรกแล้วนะครับเบรกก็แน่นนะยังมียันอีกนะฮะรับรองคันนี้อยู่แน่นอนแล้วก็มีสัญลักษณ์ของความแรง กันโคลงนะครับคัสโก้นะครับ เอ็ม เอส ดี คอยหัวเทียน นะฮะ อ่าอันนี้ไม่รู้อะไรนะครับแล้วก็มีกรองอากาศนะครับเครื่องเครื่องอันนี้บอกว่าน่าจะยังเก็บรายละเอียดได้ไม่หมดเนาะแต่ว่าพามาดูแล้วคันนี้ก็ไม่น่าจะธรรมดานะครับ เป็น รถอีกหนึ่งคันที่จะบอกว่าค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับ มินิซูเปอร์ชาร์จนะครับ อย่างเงี้ยเยอะมากๆบอกไว้เลยนะครับบอกไว้เลย ได้เท่าที่ได้ยินมาเนี่ยตัวรู้สึกว่าตัวตัวกันชนนี่ก็จะเป็นของแต่งด้วยนะ เป็นของแต่งด้วยกันชนเป็นอะไรสักอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้น้องก็พูดมานะครับโอเคนะฮะแล้วก็มีของแต่งอีกเยอะเลยนะครับมีสติ๊กเกอร์มียันวัดช้างเผือกนะฮะก็เป็น อะไรที่ต้องมีกันทุกคันนะครับนี่ครับสังเกตนะเมื่อสักครู่นี้ก็ทำไปแล้ว สะอาดเอี่ยมอ่องแต่ว่าคันนี้นะน่าจะเป็นตัว limited edition ฮะตัวโลโก้คำว่ามินิไม่มีสีแล้วนะครับถ้า ออกมาใหม่ๆจะไม่ใช่อย่างนี้นะต้องต้องใช้สักพักนึงก่อนนะมีประสบการณ์แล้วถึงจะได้ขนาดนี้นะครับ <laughs> อันนี้เจอจากการขัดไฟมาระดับหนึ่งได้แค่ประมาณนี้นะฮะเพราะว่าลึกกว่านี้นี่เริ่มยากแล้วเพราะว่าตัวสีขอบนี้ก็ไม่ใช่สีปกติเป็นสีพิเศษนะครับทำมาให้ขัดค่อนข้างยากจริงๆนะครับอืม อย่างที่บอกนะครับคันนี้นะครับยังมีต้องใช้เวลาในการเก็บ รายละเอียดอีกสักนิดนึงนะเท่าที่ผมเห็นนี่อย่างน้อยต้องมีชั่วโมงนึงอ่ะก่อนจะได้เคลือบแก้วอีกรอบนึงนะไม่อีกรอบดิเคลือบแก้วรอบแรกยังไม่ได้เคลือบแก้วรอบสองเริ่มแรกเลยนี้ เพิ่งจะเริ่มเก็บรายละเอียดนะครับอย่างที่เห็นนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนไหนก็ตามนะครับนี่เมื่อสักครู่นี้นะที่ผม ให้เห็นดูเมื่อกี้เราจะเห็นว่าตัวโลโก้ของมินิเนี่ยมันจะมีคราบตะกันอยู่เนาะเราพาไปดูกันใกล้ๆนิดนึงนะ มันเริ่มไม่มีแล้วเห็นปะข้างข้างบนหน่อยดิ อยากเห็นข้างบน เห็นไหมฮะตรงคราบตะกันอ่ะมันจะค่อยๆออกไปนะตามความร้อนนะครับแต่ว่าก็ต้องก็รีบร้อนไม่ได้ต้องค่อยๆทำนะครับ ตัวความร้อนนี่มันทำให้คราบสกปรกเนี่ยมันยืดหยุ่นแล้วก็มีความนิ่มลงแล้วก็ หลุดได้ง่ายโดยที่เราไม่ต้องขัดนะครับแต่สังเกตไหมเวลาเอาเครื่อง steam เนี่ยจะมีคราบดำๆออกมาไม่ใช่ล้างรถไม่สะอาดนะแต่มันสกปรกเกินที่จะทำความสะอาดได้นะครับมันมันซอกมันเล็กจัดนะครับแต่ว่าขั้นตอนนี้นะครับก็เป็นอีกขั้นตอนที่ค่อนข้างละเอียดนะครับ ต้องต้อง ต้องใส่ใจจริงๆอ่ะ โอเค โชว์ให้ดูระดับหนึ่งแล้วนะครับสำหรับเครื่องนี้ใครมีอยู่ที่บ้านนะฮะเอามาใช้กับตัวรถได้ไม่หวงนะฮะ เพราะมันไม่ใช่ของผมนะครับก็เป็นของท่านนั่นแหละเอาเอามาใช้บ้างนะฮะนอกจากว่าทำความสะอาดพรมความสะอาดเบาะแล้วนะครับทำความสะอาดรถได้ด้วยนะครับเครื่อง steam นะครับอันนี้เป็น เคล็ดลับของความสะอาดรายละเอียดอีกนิดนึงนะฮะอย่าให้รถดีอย่าให้รถเด่นกว่าคนอื่นนะครับต้องทำมากกว่าคนอื่นนะเป็นเรื่องปกติโอเคเมื่อกี้มา พี เอ็ม Auto Detailing นะฮะ อ๋อเขาเรียกว่ากันชน เจ ซี ดับเบิลยู John Cooper Works นี่เองนะฮะ ไม่ธรรมดานะครับ <laughs> เออจะบอกว่าจะบอกว่าอันนี้ครับก็ก็ก็มาดูรถแล้วรับรองว่าสวย นะครับวันนี้ เก็บรายละเอียดอยู่อีกสักครู่หนึ่งอะกว่าจะได้เคลือบนะครับขอบคุณน้องเมฆมากนะครับรับรองคันนี้นะทำออกไปไม่กล้าขี่แน่นอนวันนี้ ลาไปก่อนเดี๋ยวขอไปทำงานอื่นต่อก่อนสวัสดีครับ